ผมขอพาทุกท่านไปเยี่ยมชมแบร์พาร์ควิลเฮมเฮอร์หนึ่งในสวนบนภูเขาที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ตั้งอยู่ในเมืองคาสเซลประเทศเยอรมนี ในปี 2013 ที่แห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยมีจุดเด่นคืออนุสาวรีย์ Hercules และระบบน้ำตกที่งดงาม การเยี่ยมชมเริ่มต้นที่ปราสาทชลอสวิลเฮมเฮอร์ที่ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะ แล้วเดินเท้าผ่านน้ำตกที่สวยงาม จุดชมวิวที่ถูกออกแบบมาอย่างดี เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติอันงดงาม ตลอดจนป่าและสิ่งก่อสร้างต่างๆ
พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับดร.ชวงในเยอรมันนะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของทริปที่ดีนะตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปหาครอบครัวที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ICE ครับผมจองที่นั่งไว้ที่ 43 เนาะความเจ๋งก็คือผมจองไว้ว่าเป็นฮัมบวร์กไปแฟรงก์เฟิร์ตเนาะมันระบุชัดเจนเลยแต่ถ้าเก้าอี้ไหนไม่ได้ระบุก็แสดงว่าถ้าคนซื้อตั๋วแบบไม่ได้จองที่นั่งก็สามารถมานั่งได้นะแต่อันเนี้ยคือจองสำหรับเรา ก็ถือว่าดีนะครับตอนนี้ผมมี กระเป๋าก็เดี๋ยว ต้องขึ้นไปวางข้างบน ปล่อย ก็เดี๋ยว ตรงนี้มันจะเป็นที่นั่งแบบ4คนนะครับก็ ผมจะนั่งบริเวณนี้ ตอนนี้มัน 4:29 นะครับเมื่อกี้ได้เสียงนกหวีดแล้วเดาว่าเขาน่าจะมีการแจ้งเตือนว่ารถจะออกนะครับแต่เพื่อเป็นการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะตอนนี้เราก็จะออกเวลา 4:30 นะครับช่วงเย็นจะไปถึงที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย 3:50 ครับโดยเป็นการเดินทางทั้งหมด 11 สถานีด้วยกันเดินทางใช้เวลา 5 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ โอเครถไฟเคลื่อนแล้วนะครับ ก็นี่เป็นจุดหมุดหมายเริ่มต้นของการเดินทางเที่ยวเยอรมันนะครับลืมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าภาพรวมของงานนี้มันคืออะไรก็คือว่าตอนนี้ครอบครัวผมนะครับก็มาเยี่ยมผมละ1สัปดาห์ ทำไมต้องมาเยี่ยมล่ะในเมื่อเราบอกเราจะพามาไม่ใช่เหรอใช่ครับก็คงจะย้ายมาปีหน้านะครับแต่ว่าปีนี้ก็มาชิมลางมาดูกันก่อนพอมีการปรับแผนจริงๆช่วงเวลานี้อยากจะย้ายแหละแต่ว่ามีการปรับแผนว่าเป็นปีหน้าดีกว่า ทีนี้เขาก็มาเยี่ยมผมนะผมก็เลยถือโอกาสนี้พาเขาเที่ยวละกันเริ่มต้นตั้งแต่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟขึ้นมาที่คาสเซิลนะครับเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ระหว่างฮันโนเวอร์กับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเมื่อหนำใจกับคาสเซิลและ2คืน ก็จะไปพักที่ฮันโนเวอร์1คืน หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางมาที่ฮัมบวร์กนะครับทางด้านเหนือที่ผมอยู่ประจำแล้วก็จะพาไปเที่ยวในตัวเมืองฮัมบวร์กซึ่งก็จะไปเจอแบบดูเมืองจำลองเนอะที่เป็นตุ๊กตาเล็กๆจบทริปโดยการพาครอบครัวเดินทางกลับประเทศไทยโดยให้นั่งที่สนามบินฮัมบวร์กนะครับแล้วก็เขาก็จะไปต่อที่มิวนิกแล้วก็บินกลับไทยแล้วผมก็ใช้ชีวิตต่อในเยอรมันสู้ต่อไปครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับครอบครัวที่จะมา
นะครับก็ผมใกล้จะถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเหลืออีก 4 นาทีนะครับก็จะลงรถไฟแล้วฮะ อีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูก็คืออันนี้ครับ คือตัวรถไฟเองเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นครัวให้เราได้มีอะไรทานระหว่างเดินทางนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ ผมก็รอที่จะลง ก็เดี๋ยวถ้าถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะครับ ถึงฮิลตันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ1 2 3คล้ายๆเหมือนอยู่ในสนามอยู่ใน สถานีรถไฟเลยเพราะว่าผมลงรถไฟปุ๊บขึ้นมาจากชานชาลาปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมาอีกทีก็ถึงละ มีรถจอดอยู่ในโรงแรมด้วยนะ โปโป ถึงห้องแล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วฮะก็วันนี้ครอบครัวผมมาถึงแล้วนะก็ นั่งของ TG 920 นะครับมาลงที่แฟรงก์เฟิร์ต ก็สังเกตว่าข้างหลังผมบรรยากาศค่อนข้างดีนะมันเป็นสถานีรถไฟที่เชื่อมไปกับสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต แต่ว่าผมไปคาสเซิลยังไงก็เดี๋ยวนั่ง ICE ตอนบ่าย 2นะครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงที่เมืองคาสเซิลนะครับหลังจากที่เมื่อวานนั่งรถไฟ ICE 370 มา จากแฟรงก์เฟิร์ตมาที่นี่แค่ชั่วโมง 20 นาทีนะฮะ ก็มีเมื่อวานมีเรื่องตื่นเต้นก็คือว่า ผมไปรอ ICE ที่แฟรงก์เฟิร์ตตรงแฮมตรง airport แต่จริงๆต้องไปขึ้นที่แฟรงก์เฟิร์ต Hauptbahnhof นะครับก็เลย พอถามเจ้าหน้าที่เสร็จปุ๊บเลยต้องรีบ บึ่งไปเลยเพราะว่ามีเวลาอยู่แค่ไม่ถึงชั่วโมงแต่ก็ยังโชคดีว่าทันเวลา ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะครับเราจะไปตรงหน้านี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่ามันไกลพอสมควรเดี๋ยวผมลองซูมให้ดู เป็นสูงสูงสวยๆนะครับไม่แน่ใจเห็นหรือปิ้ว ตรงนั้นจอขอบบนนะฮะ ก็ วันนี้เราจะไปที่นั่นกันนะครับตรงหน้าของผมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นปราสาทเนอะ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงแต่เชื่อว่าน่าจะได้เข้าใจว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับแล้วใหญ่โตอยู่บนเนินเขานะแต่ระหว่างทางสวยมากเดี๋ยวผมลองเอาให้ดูนะฮะ นี่ ตรงนี้จะมีเหมือนกับเป็น ลำธารน้อยนะครับเข้าใจว่าเมื่อคืนนะฝนตกนะครับอากาศค่อนข้างชื้นทีเดียว ภูมิประเทศตรงนี้ผมว่าสวยนะเดี๋ยวผมลองฉายให้ดูนะครับ ก็มีความเป็น ธรรมชาติที่สวยงามนะครับและ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ก็มีความน่าเดินนะเป็นการเดิน ตอนนี้20กว่านาทีแล้วเป็นการเดินที่ดีแล้วก็ รู้สึกว่า อยากเดินเรื่อยๆโอเคนะผมเข้าใจแล้วฮะตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่บอกว่าเป็นอาคารสวยๆเมื่อกี้สรุปว่ามันคือ Schloss Wilhelm Scherher นะครับก็คือเป็นปราสาทนั่นเองเป็นปราสาทนะครับ แล้วก็ ตรงนั้นจะเขียนว่าเป็น Hercules นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ
ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ทีเดียว แล้วก็เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่สูง และมี landscape ที่สวยงาม โอเคครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะว่าปราสาทเนี่ยอยู่บนเนินสูงชันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราจะเห็นได้จากแนวของมัน โห landscape ตรงนี้สวยมากนะฮะ กล้องตัวนี้ไม่เห็นนะ กล้องเห็นข้างหลัง เดี๋ยวผมลองถ่าย ฝั่งนู้นให้ดูนะครับ เป็นทะเลสาบ ก็ข้างบนเป็นดวงอาทิตย์นะ ข้างล่างเป็นทะเลสาบ และตรงนั้นทางที่เห็นเนี่ยก็คือทาง เข้าเมืองนะครับ ตรงช่วง อันนั้นเห็นเขาว่าข้างหลังของตัวปราสาทมีคาเฟ่เราเข้าไปดูกัน
เอานะครับในตัวปราสาทเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ในตัว แล้วก็จะมีการจัดแสดงศิลปะต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันเป็นยังไง
นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน museum ในปราสาทก็ในภาพในนี้ก็จะเป็นแบบภาพเขียนนะครับ สวยๆ อันหนึ่งที่เขาทำเป็นกิมมิคเจ๋งมาก นี่คือรูปของกิจกรรมที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับของชาวบ้าน และนี่ก็คือเลโก้ที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อจำลองภาพที่เกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่ามีอาคารตรงนี้นะ ซึ่งก็เหมือนกับ อาคารตรงนั้น แล้วก็มี คนที่อยู่ในกิจกรรมตรงนี้ก็เหมือนกับ กิจกรรมตรงนั้น นี่ก็เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอยู่ในช่วงริมแม่น้ำใช่ไหมครับ แล้วก็มีบ้าน อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีอันนี้ลูก ก็จะมีบ้านอยู่ริมน้ำใช่ไหมครับ ที่มีหิมะตก แล้วก็มีกิจกรรมริมชาย
เขาใช้เวลา
ทะเลชิมชายแม่น้ำ มีวาดรูปเลโก้ด้วยนะ ซึ่งก็คือรูปนี้ ที่ศิลปินวาด ภาพนี้เขาบอกว่ามันเป็นคำสอนนะครับ เป็นการดำเนินชีวิตตั้งแต่เด็กไปจนแก่นะฮะ ก็เป็นภาพที่เอาไว้สอน ผมก็แปลมาตามเท็กซ์นะฮะ แต่ว่าก็ดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะ แต่ว่าที่เห็นอันนึงก็คือเป็นรูปเด็กเนอะอยู่ตรงนี้ เดินเข้าไป ก็คงจะเจริญวัยกันไปนะ ก็ โตแล้วก็ อาจจะแต่งงานใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเป็นนักรบ แล้วก็ อาจจะเข้าไป แก่ชลงชราทำดีคงขึ้นสวรรค์ <laughs> หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ซึ่งความน่าสนใจอีกอันหนึ่งคือเขา ทำแบบจำลองเลโก้ให้เหมือนกับภาพเมื่อกี้เลย ก็คือมีแท่น แล้วก็จะมี คนอยู่ข้างล่าง โอ้ นี่ชั้นหนึ่งนะฮะ ก็มีรูปที่ใหญ่มากรูปข้างใน เป็นสิงสาราสัตว์ ก็มีเลโก้ ทำภาพ ทำเป็นแบบจำลอง สะท้อนรูปที่เป็นอยู่ ไม่มีหมูเด้งนะ นี่น่าจะเป็นรูปจำลอง Hercules ที่ มันอยู่ด้านบนนะฮะเขาก็มาปั้นให้ดูตรงนี้ นี่เขามีกล้องให้ส่องขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับคือเจ้าตรงเนี้ยต้องเดินไป 45 นาที ตอนนี้กำลังชั่งใจคุยกับเด็กๆเด็กๆไม่อยากไปมันไกลแต่ก็ไหนๆก็มาแล้วก็อยากไปเดินดูนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีคืออันนี้ครับไม่แน่ใจว่าเห็นผมจะให้ดูนะครับมันจะเป็นกล้องส่องทางไกลไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับก็คือเป็นมุมที่ดีที่สุดที่ผมพอจะทำได้ตอนนี้นะเราจะเห็นตัวอาคารแต่ว่าพยายามจะมองไปที่ Hercules ตรงยอด มันไปไม่ได้จริงๆเนี่ยผมจะไปแล้วมันเลยกล้องไป นอกจากรูปปั้น Hercules ก็มี เครื่องปั้นดินเผาต่างๆซึ่งชั้นนี้มันมี อยู่ชั้น E นะครับ ก็ที่ชั้น E เหมือนกันเขาก็จะมี เหมือนกับเลโก้ให้เด็กๆมาเล่นได้ ฟรี
เอานะครับหลังจากที่เราได้ดูพิพิธภัณฑ์สรุปว่าเด็กๆอยากเดินต่อนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลย
นะครับด้านหลังผมคือตัวปราสาทที่ว่ากันไปนะตอนนี้เป็นอยู่ด้านหลังแต่ว่าด้านหลังของตัวปราสาทเองเขาก็มีจุดที่น่าสนใจครับคือจุดนี้ไหมฮะ อยู่ที่เนินสูงเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันแต่ก่อนที่ไปที่นู่นเมื่อกี้คุยกับภรรยาแล้วมันจะมีน้ำตกอยู่ทางด้านนู้นก็เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ แลนด์สเคปที่นี่งดงามเหลือเกินดูแล้วน้ำตาจะไหล ส่วนลูกๆผมก็สนุกกับการเก็บใบไม้กันนะครับ วันนี้เรียกว่า ท้องฟ้า สดใสส่วนหนึ่งครึ้มๆส่วนหนึ่งนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะอากาศดีเหมาะในการเดินชมความงดงามของศิลปะ ใบไม้ อันนี้แดงแป๊ดเลย โอเคได้เดินทางนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปราสาทที่ผมเดินมานะ ตอนนี้ผมก็เดินมาเลาะๆไป ก็ตอนนี้มาเจอเหมือนกับเป็นทะเลสาบเล็กๆนะ ตรงนี้อยู่ตรงนั้น นะมีเป็ด ว่ายน้ำกัน อย่างที่ทราบนะครับ ช่วงนี้คือช่วงตุลานะครับเข้าสู่ออทัมนะก็เป็นช่วงฤดูที่ใบไม้เปลี่ยนสีกัน ต้นนั้นเนี่ยมีสีปนกันอยู่หลายสีนะครับ มีสีเขียว มีสีแดง มีสีออกส้มๆเหลืองๆ สวยงามดีนะฮะ ส่วนต้นนั้นก็เปลี่ยนสี กว่าใครเพื่อนชัดเจนมาก ลืมบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ 7 องศาเซลเซียสก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ดีนะในการเดินกลางแจ้ง แล้วก็วันนี้สภาพอากาศคือไม่มีฝนตก ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆในการพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ และ landscape ที่นี่ก็สวยเหลือเกินนะครับบอกตรงว่า ไม่คิดมาก่อนว่าที่เรา plan ไว้แบบ random เนี่ย มันจะมีความงดงามถึงขนาดนี้ และผมเชื่อว่าคนไทยเองเนี่ยยังไม่ทราบว่ามีอัญมณีล้ำค่าที่ซ่อนตัวอยู่ที่เมืองคาสเซลนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากแฟรงก์เฟิร์ตนั่งรถไฟเพียง1ชั่วโมง 20 นาทีเท่านั้นเอง โอ้โห ดูต้นนี้สิครับ ใบนี่เหลืองแบบ เหลืองยังกระทาสี โอเคนะครับ ใน Google มันจะเป็นบอกเป็นน้ำตกนะ แต่ตอนนี้เหมือนน้ำมันแห้ง คือถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นว่าจริงๆอ่ะยังมีน้ำอยู่นะ ไม่ได้แห้งเหือดซะทีเดียว แต่น้ำจะไหลเอื่อยๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงที่หน้าไม่ได้เป็นหน้าน้ำหลากเนาะ ก็เลยมีน้ำไม่ได้มาก แต่ว่าถ้าดูบริเวณตรงนี้ก็ยังพอมีน้ำขังอยู่นะ เอื่อยๆลงไปแล้วก็น้ำก็จะไหลลงไปด้านล่างต่อ
ป๊าป๊าจะหนูไม่หนาวเลยอ่ะ
ดีลูก โอเคครับเราเข้าใกล้ สิ่งนี้ขึ้นไปทุกที เราเจออะไรบางอย่างเป็นเหมือนเป็นถ้ำเป็นอะไรนะแต่ว่าก็มันเป็นรั้วครับเขาปิดไม่ให้เราเข้าไป ก็เดี๋ยวเราไปต่อไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ มีท่อนฟืนด้วย คือ landscape ที่นี่สวยเหลือเกิน งดงาม อย่างกับฉากในหนัง ใช่จะถึงแล้วนู่นไงข้างบน ถึงตรงนั้นเราก็จะได้ไปพักลูก
อันนี้นี่เขาเป็นบันได
ดูสิ วันนี้ท้องฟ้าสดใส เหมาะกับการเดินเที่ยวไปครับ ปิดเหรอ อ๋อมีห้องน้ำด้วยมีห้องน้ำไป เราเจอหวันของเราแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันเข้าได้ไหม ก็ได้ลมตรงนี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะคือ ตัวนี้มันเหมือนเป็นป้อมมากกว่าที่จะเป็นปราสาทนะในบริเวณนี้ครับก็ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นสแควร์สี่เหลี่ยม อ่ะงั้นเด็กๆเราไปกันดีกว่าไป นี่ม้ามี2หัวนะครับอีกหัวหนึ่งแตกไปแล้วก็คงจะโดนฟ้าผ่าหรือ การกัดเซาะอะไรสักอย่าง มันมี ร้านอาหารอยู่ข้างๆปราสาทนะครับแต่มันเปิดเที่ยง นี่มันอยู่ข้าง ติดๆกันเลย ระหว่างทางก็เหมือนมีน้ำตก อยู่บริเวณโน้นนะครับ ครับเมื่อกี้ก็อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ
อันนี้มันน่าจะมีน้ำไหลขึ้นมา
ต้นจำเบ้านะฮะมือไปคว้า เป็นแผลครับผมนะครับต้องถอดเสื้อกันหนาวชั้นนอกออกนะเพราะว่าพอเดินไปแล้วชักร้อนเด็กๆก็ถอดเหมือนกัน ก็เป็นแค่ผ้าง่ายๆก่อน เพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะ ออกแนวร้อนนะช่วงบ่ายอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแค่2องศานะแต่ว่า ไม่สามารถใส่ชุดหนาๆได้ละทุกคนหลังจากที่เราเดินกันมา สักระยะหนึ่งตอนนี้เราได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว อยู่ตรงหน้าเรานี่เองครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับทุกคนคงได้เห็นถึงความอลังการของเขาแล้วนะครับ ตรงหน้าของเราก็คือ เป็นทางน้ำไหลที่เราได้เห็นใน ตัวแบบจำลองนะในที่เราถ่ายกันตอนที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ตอนที่จะเห็นว่าช่วงที่มันเป็น สร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ย โอ้โหเรียกว่ามันอลังการมากเลยเนาะเป็นสถาปัตยกรรมเป็นการออกแบบทางวิศวกรรมที่ ชั้นนำมากเขาจะว่าคงในยุคนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถ้าเกิดได้ใครได้เห็นก็คงจะตะลึงค้างกันไปเลยโอเคครับ เมื่อกี้นาฬิกาฟ้องว่า 18,900 นะครับวันนี้ และสิ่งนี้ที่เราได้เห็นนะครับคือความ อลังการของวิศวกรรม ในสมัยนั้นนะ นี่คือความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่ ทำได้จริงนะ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่บนภูเขาและด้านบนนั้น ก็จะเป็น ทางน้ำไหลลงมาตรงหน้าเรานะครับจะมีเหมือนเทพเจ้าทุกอย่างนะผมขอลองซูมเข้าไปนิดนึง โอเคครับ ก็ยังไม่ชัดอยู่ดี
ไม่หรอกอันนี้ไม่ใช่เรื่องการกันศัตรูแล้วนี่เป็นเรื่องระบบประปาลูกเขาเป็นการให้น้ำเนี่ยไหลลงมาแล้วก็ไปพักอยู่ที่บ่อเมื่อกี้ เพื่อที่ทำอะไรเพื่อทำให้บ่อน้ำนั้นเนี่ยเป็นเหมือนแหล่งน้ำในยามแล้งหรือในยามไม่แล้งก็ตามเนี่ยก็ได้เป็นที่ที่ใช้ ในที่ที่เรา ในปราสาทหรือ กิจการต่างๆของวัง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่น้ำไหลลงมาใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะมา พักอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ่อกว้างๆแล้วก็จะมาล้นตรงนั้นนะแล้วก็ลงไปก็จะทำให้เชื่อว่าบริเวณตรงนี้ก็จะมีความชุ่มฉ่ำนะ ก็อาจจะเอาไว้ใช้เป็นลักษณะเป็นประปาหรือว่าเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจเป็นความสวยงามก็สังเกตว่าครอบครัวผมก็เรียกว่าสู้ไม่ถอยจริงๆ ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าไม่เอาไม่ไหวแต่พอหลังจากที่ได้พักแล้วก็ทานข้าวเที่ยงก็ทุกคนก็สู้กันต่อ ดูสิวิ่งด้วยเลยเห็นไหม จะถึงมากๆแล้ว
เอาพักกันก่อนไหม
นี่ครับก็มี รูป
มี
เขาเรียกอะไรเป็นกษัตริย์หรือเปล่าที่เป็นม้า แต่มีหัวเป็นคนปาก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าบ่อน้ำตรงนี้มีน้ำลองจินตนาการดูว่าสมัยตอนที่มันยัง ทำงานอยู่มันจะสวยสักแค่ไหน
ป๊าป๊าพักก่อน
โอเค พักนะโอเคนะครับส่วนข้างหลังผมเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ของ Hercules นะ ซึ่งก็จะเรียกว่าน่าจะเป็นจุดต้นน้ำละแต่ว่าถ้าเรามองลงไปข้างล่างนั้น นี่คือทางน้ำไหลนะครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงนี้นะ แล้วก็ไหลลงไปสู่ข้างล่างนะครับ ก็จะไหลลงไปตาม step เสร็จแล้วบริเวณนู้นเลย ก็จะเป็น ปราสาทนะที่เราไปดูพิพิธภัณฑ์กัน ส่วนด้านล่างสุดๆไปเลยซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็น ชุมชนเมืองนะฮะที่ เรียกว่า อยู่กันบริเวณหลุบตรงนั้นนะซึ่งจะมี ภูเขา นะครับ โดยรอบ ซึ่งภูมิประเทศแบบนี้ก็เห็นทั่วไปในเยอรมนีนะครับตอนที่นั่งรถไฟ ICE จากออสเตรียมายัง ฮัมบวร์ก มีคนบินโดรนแถวนี้ด้วย อ๋อนี่เป็นมีโพรงด้วยนะ สวัสดีชาวโลก
ใช่แต่มันท้องอ่ะ
เพราะมันเป็น ที่ คุกเหรอไม่น่าใช่คุกนะ ดูซิมันคืออะไร
ใช่ไดโนเสาร์ปู ไม่ใช่ปูไหม
ไม่ใช่คุกหรอกเพราะว่าโอเคนะครับนี่ก็คงจะมาสุดทางแล้วล่ะไปสูงกว่านี้ไม่ได้ละ ก็ด้วยความสวยงามของพื้นที่นะครับทำให้การเดินครั้งนี้เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยแต่ว่าก็อยากเดิน
จบลงไปแล้วนะครับกับการเยี่ยมชมแบร์พาร์ควิลเฮมเฮอร์ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับช่วยกด Subscribe หน่อยนะครับ หลายๆคนดูนะไม่ได้ Subscribe นะครับช่วย Subscribe นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดร.ชวงนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆต่อไป และสำหรับ EP ถัดไปนั้น ผมจะพาไปสวนสัตว์ในฮันโนเวอร์ครับที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในสวนสัตว์ที่ดีที่สุดในเยอรมนี แล้วพบกันครับ